สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง lawlon คลิปนี้เพื่อนๆลองมาฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีพรายน้ำกันอีกสักเรื่องนะคะ กับเรื่องที่มีชื่อว่า ผีคืนวันลอยกระทง เป็นเรื่องราวของเด็กสองคนที่ได้ประสบพบเจอกับเรื่องอาถรรพ์ความเฮี้ยนของแม่น้ำสายหนึ่ง เรื่องมีอยู่ว่า เจ้ากบและเจ้าจง เป็นเพื่อนซี้ที่คบกันมานานตั้งแต่สมัยเด็กๆ ตอนนี้อายุก็เข้าสู่วัยรุ่นราวๆ 14-15 ปีด้วยกันทั้งคู่ โดยคืนนี้ทั้งสองคนได้นัดกันไปเที่ยวงานลอยกระทงในตัวอำเภอ ซึ่งประเพณีนี้มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง โดยจะมีการนำเหรียญ ดอกไม้ธูปเทียน หรือสิ่งของใส่ลงกระทงตามความเชื่อของคนไทย ในช่วงเทศกาลเมื่อเวลาตกค่ำ ก็มีการจัดงานรื่นเริงมหรสพ มีของเล่นจำพวกปาลูกดอก สาวน้อยตกน้ำ หนังกลางแปลง ของกินมาขายอีกมากมาย เหล่าพ่อค้าแม่ค้าต่างก็เปิดร้านลูกชิ้น ร้านแมลงทอด ขนมถังแตก ลูกโป่งสวรรค์ เป็นที่ชื่นชอบกับคนที่มาเที่ยวงานวันลอยกระทงเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเด็กๆ ได้พากันวิ่งเล่น และจุดดอกไม้ไฟ เล่นประทัดกันอย่างสนุกสนาน ไอ้กบก็เช่นกัน ที่ชอบเล่นประทัดและดอกไม้ไฟ แต่มันมักจะเล่นพิเรน โดยการจุดประทัด แล้วโยนไปในกระทงที่ชาวบ้านมาลอยกระทงกัน ถ้านัดไหนลงไปตกตรงกลางของกระทง เพียงครู่เดียวเท่านั้น ดอกไม้ธูปเทียนที่อยู่ด้านในก็จะกระเด็นออกมา ทำให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นไล่ด่ามันทุกครั้งไป แต่มันก็ไม่ได้สนใจ พร้อมหัวเราะและวิ่งหนีออกมา ผิดกับไอ้จง ซึ่งเป็นเด็กเรียบร้อยกว่า ช่วงเวลานี้ ชาวบ้านต่างทยอยมาลอยกระทงกันอย่างไม่ขาดสาย จนเมื่อเวลาผ่านไปจนเกือบจะ4 ทุ่ม ผู้คนก็เริ่มน้อยลง เพราะส่วนใหญ่แล้วจะไปเดินหาของกินภายในงาน และนั่งดูหนังกลางแปลงกันต่อ เฮ้ยไอ้กบ ข้าว่าเราน่าจะกลับบ้านกันดีกว่าวะ คนที่ท่าน้ำก็เริ่มน้อยลง อีกอย่างหนังกลางแปลงคืนนี้ก็ไม่ค่อยสนุกด้วยสิ ไอ้จงเอ่ยทักขึ้นมา ขณะที่สายตาของมันกำลังจ้องมองไปยังน้ำ ที่เวลานี้มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เดินลุยน้ำเก็บเหรียญในกระทงที่อยู่บริเวณน้ำตื้นๆ ข้าว่าคืนนี้เราลงไปเก็บเหรียญในกระทงกันบ้างดีกว่า เห็นแล้วน่าสนุกดีว่ะ ไอ้กบพูดชวนมา พร้อมกับถอดรองเท้าแล้วเดินลงไปในน้ำ มันได้เดินผ่าน้ำที่ลึกประมาณเอวไปยังที่พวกคนเก็บเหรียญตามกระทงเหล่านั้นในทันที ก่อนจะหันมากวักมือเรียกไอ้จงตามลงไป เพียงครู่เดียว ไอ้จงก็เดินลงน้ำตามมา ทั้งสองต่างเก็บเหรียญในกระทงกันอย่างสนุกสนาน มีเด็กบางคนในกลุ่มนั้นตะโกนขึ้นมาอย่างดีใจ เมื่อเก็บได้เหรียญ5และเหรียญ10ต่างพากันแย่งไปมาอย่างครื้นเครง ข้าว่าเราน่าจะไปเก็บตรงแอ่งทางด้านซ้ายดีกว่าว่ะ มีกระทงลอยไปติดอยู่ตรงนั้นหลายอันเลย น่าจะมีเหรียญเยอะน่าดู ไอ้กบพูดขึ้น พร้อมชี้มือไปยังทิศทางที่บอก แต่ข้าว่าอย่าดีกว่า ตรงนั้นทั้งมืดทั้งเปลี่ยวยังไงไม่รู้ น้ำก็น่าจะลึกเอาการอยู่นะ เพราะถัดไปไม่กี่เมตรก็จะออกแม่น้ำสายใหญ่แล้ว ไอ้จงส่ายหน้าพร้อมพูดออกมาอย่างไม่เห็นด้วย เอ็งอย่าปอดแหกนักสิวะ พวกเราก็ว่ายน้ำเก่งกันอยู่นี่หว่า อีกอย่างหนึ่งข้าจะรีบไปเก็บเหรียญให้ได้เยอะๆ จะได้เอาไปอวดไอ้พวกกลุ่มนั้นสักหน่อย น้อย เมื่อกี้มาแซวข้าว่าเก็บได้น้อยกว่าพวกมันอีก ไอ้กบมันพูดออกมาอย่างเคืองๆ พร้อมกับกึ่งเดินกึ่งว่ายน้ำ เพื่อจะไปให้ถึงกระทงเหล่านั้นให้เร็วที่สุด โดยที่มันหารู้เลยไม่ว่า เลยจากจุดที่มันจะไปนั้น มีกระแสน้ำวนใต้น้ำ ซึ่งจุดนั้นเองมีทั้งเด็กและผู้ใหญ่หลายคน โดนกระแสน้ำวนดูดกลืนร่างไปหลายรายแล้ว ศพเหล่านั้นกว่าจะอืดแล้วลอยโผล่ไปที่อื่น ก็ไกลหลายกิโลเมตร ขณะที่ทั้งสองลุยน้ำที่ตอนนี้เริ่มลึกประมาณหน้าอก ไอ้จงรู้สึกเหมือนกับว่า มีมือมือหนึ่งมาสัมผัสที่ขาของมันภายใต้ผืนน้ำ มือนั้นเย็นกว่าน้ำเสียอีก มันเลยตกใจสะดุ้งตัวขึ้นมา รีบตะกุยน้ำย้อนกลับไปทางเดิม แล้วตะโกนบอกไอ้กบด้วยเสียงที่ตื่นตระหนกว่า ไอ้กบเว้ย เมื่อกี้เหมือนมีมือคนมาจับที่ขาของข้าจากใต้น้ำว่ะ ชักไม่ค่อยดีแล้ว เรารีบกลับกันเถอะ เอ็งนี่ขี้เกียจจนถึงกับหลอกข้าเชียวหรือวะ กระทงพวกนั้นก็ลอยอยู่ตรงหน้าเรานิดเดียวเอง มันพูดพร้อมหัวเราะออกมาอย่างขบขัน ผืนน้ำเบื้องหน้านั้น แสงไฟจากเทียนบางกระทงยังไม่ดับ ยังคงส่องสว่างไปทั่วบริเวณ เหมือนกับว่าจะหลอกล่อให้ไอ้กบเดินตามลงไป อีกเพียงไม่ถึง3 เมตร ก่อนจะถึงจุดกระทงลอยไปติดกัน ไอ้กบที่กำลังกึ่งเดินกึ่งว่ายน้ำก็ได้หยุดชะงักลงทันที เพราะสายตาที่มันเห็นนั้น เป็นเหมือนกับเส้นผมจำนวนมากลอยอยู่บริเวณบนผิวน้ำใกล้กับกระทง ในตอนแรกมันคิดว่าเป็นสาหร่ายหรือหญ้าใต้น้ำ แต่ด้วยความสว่างของเทียนจากหลายๆกระทงที่ยังคงติดอยู่ จึงทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า เป็นเส้นผมของคน ซึ่งยาวมากๆ เคลื่อนที่พลิ้วไหวเหมือนดังมีชีวิตอยู่บนผิวน้ำนั่นเอง ยังไม่ทันไร ก็มีหัวของหญิงสาวค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ ใบหน้านั้นดูขาวซีด ในตาสีขาวโพลนไม่มีตาดำ ผิวกายบวมช้ำเลือดช้ำหนอง เนื้อบางส่วนเปื่อยยุ่ยเหมือนศพที่ขึ้นอืดมานาน สายตาของผีตนนั้นจ้องมองมายังไอ้กบ ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงชวนขนลุกขึ้นมาว่า มาเร็วสิมาเก็บเหรียญกัน เดี๋ยวข้าช่วยเก็บให้เอง เฮ้ย ผีหลอก ไอ้กบตะโกนลั่นจนพวกที่หาเหรียญอยู่อีกฝั่งได้ยิน มันรีบหันหลังเตรียมจะกึ่งวิ่งกึ่งว่ายน้ำมาหาไอ้จง ที่ตอนนี้ยืนขาแข็งทำอะไรไม่ถูก เพราะมันเองก็เห็นร่างผีนั้นอย่างเต็มตาเช่นกัน เพียงชั่วพริบตาเดียว ก่อนจะทันได้ตั้งตัว ไอ้กบก็ถูกเส้นผมเหล่านั้นพันตัวเอาไว้อย่างแน่นหนา แล้วผีตนนั้นก็พูดออกมาว่า แกต้องตายอยู่ตรงนี้แทนข้า <laughs> พอพูดจบ ผีร้ายนั้นจึงค่อยๆดำน้ำหายลงไป อึดใจเดียวก็มีเสียงผู้ใหญ่3 คน วิ่งลุยน้ำลงมาช่วย ต่างออกแรงดึงร่างของไอ้กบที่ในตอนนี้ตัวของมัน เหมือนมีมือลึกลับพยายามฉุดกระชากให้ลงไปยังจุดที่เป็นน้ำวน น้าผู้ชายหนึ่งในนั้นจึงหันมาสั่งไอ้จงว่า ไอ้หนู เอ็งรีบขึ้นไปบนท่าน้ำแล้วเรียกคนที่ดูแลงานหรือชาวบ้านก็ได้มาช่วยกันหน่อยเร็ว ไอ้จงรับคำพร้อมกับรีบไปโดยเร็ว ในเวลานี้เอง ชายร่างใหญ่ทั้ง3 คน ต่างช่วยกันออกแรงดึงตัวของไอ้กบ จากผีร้ายใต้ผืนน้ำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งไอ้กบในตอนนี้ร้องไห้ออกมาด้วยความกลัวและความเจ็บปวดจากแรงกระชากของมือผี ที่พยายามฉุดร่างของมันให้จมน้ำ ในระหว่างที่ชายทั้งสามกำลังจะหมดเรี่ยวแรงที่จะยื้อร่างของไอ้กบอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงสั่งมาจากทางด้านหลังว่า พวกเอ็งห้ามปล่อยมือจากเด็กคนนั้นเด็ดขาด เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง เสียงที่พูดมานั้น คือเสียงของชายสูงวัย แกคงจะเป็นคนที่ชาวบ้านบนท่าน้ำที่ลงมาช่วยอีกเหลืออีกแรง ไม่ทันขาดคำ แกก็เอาน้ำมนต์ของหลวงพ่อที่แกเลื่อมใส ซึ่งแกได้พกติดรถไว้เสมอ สาดพรมไปทั่วบริเวณผืนน้ำนั้น ทันใด ผิวน้ำก็สั่นเป็นคลื่นอย่างแรง เสียงกรีดร้องอย่างโหยหวนแยกไม่ถูกว่าเป็นเสียงอะไร แต่มันฟังคล้ายเหมือนกับเสียงร้องของทั้งผู้หญิงและผู้ชาย และเด็กปะปนกันไป เพียงครู่เดียว ทั้งคลื่นและเสียงก็เงียบลงเข้าสู่สภาวะปกติอีกครั้ง เอาล่ะ พวกเอ็งเอาตัวเด็กคนนี้ขึ้นฝั่งได้แล้ว เสียงชายแก่สั่งมา คราวนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกเป็นอย่างมาก ที่ไอ้กบในตอนนี้มันสามารถเดินแหวกน้ำกลับขึ้นมาอย่างได้ง่ายดาย โดยมีเพียงน้าๆต่างช่วยกันพยุงปีกเบาๆเท่านั้น บัดนี้บนฝั่งมีชาวบ้านมายืนมุงดูกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนก็กำลังรับฟังเรื่องราวจากปากของไอ้จง ที่กำลังเล่าไปพร้อมความตกใจ เมื่อทุกคนขึ้นมาบนฝั่งแล้ว ชาวบ้านที่ยืนรออยู่ต่างไปมุงดูที่ตัวไอ้กบทันที สภาพของมันน่าสงสารอย่างมาก นั่งร้องไห้ขี้มูกโป่ง มีเส้นผมยาวมาก 2-3 เส้นที่ขาดติดตัวขึ้นมาด้วย แต่ที่ทำให้พวกชาวบ้านฮือฮากันอีกครั้ง ก็คือรอยมือของคนปรากฏที่ข้อขาทั้งสองข้างของไอ้กบ ซึ่งเป็นรอยช้ำแดงอย่างชัดเจน มีชาวบ้านคนหนึ่งได้ลองเอามือไปจับดูก็บอกว่า ลื่นๆเมือกๆคล้ายเมือกของปลาดุกปลาไหล ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นก็เลยเห็นตรงกันว่า ตรงจุดนั้นต้องมีวิญญาณของคนที่ตาย ต้องการตัวตายตัวแทน หลังจากนั้นไอ้จงกับไอ้กบ เช็ดเนื้อเช็ดตัวเรียบร้อยแล้ว ทางผู้จัดงานจึงให้คนขับรถพาทั้งสองไปส่งที่บ้าน และปีต่อๆมาทางอำเภอได้ติดป้ายห้ามลงเล่นน้ำบริเวณนั้นโดยเด็ดขาด ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องผีคืนวันลอยกระทงค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเล่าหลอนของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปให้รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ